พรรคการเมืองต่างๆนั้นเนี่ยจะได้รับเงินสนับสนุนจากธุรกิจและแหล่ง เงินต่างๆนะครับทั้งที่เปิดเผยและไม่เปิดเผยนั่นก็เป็นที่รู้กันอยู่นะครับ ท่านคิดว่าการเปิดเผยหรือไม่เปิดเผยจะมีผลกระทบต่อการทำงานเมื่อเป็นรัฐบาลหรือไม่อย่างไร
ผมอยากที่จะให้ มีการเปิดเผยเลยนะครับว่าพรรคไหนเนี่ยได้รับการสนับสนุนอะไรเท่าไหร่ เพื่อว่าประชาชนเนี่ยจะได้สามารถตรวจสอบพฤติกรรมของพรรคการเมืองพรรคนั้นได้
ครับ
ว่านโยบายของคุณเนี่ยที่ทำอย่างนี้เพราะอะไรหรือว่าพอเข้าไปเป็นรัฐบาลแล้วเนี่ยทำไมเอานโยบายอย่างนี้อ๋อปรากฏว่าบริษัทนี้เขามีธุรกิจอย่างนี้เข้ามาสนับสนุนอย่างนี้พรรคการเมืองก็เลยให้ตอบแทนอย่างนี้
เอากันให้เห็นชัดๆเลย ครับ
นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับฉะนั้นผมคิดว่าควรจะเปิดเผยแต่คราวนี้ผู้ที่เขาให้การสนับสนุนจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะเปิดเผยแต่เขาก็กลัวเหมือนกันว่าสมมุติเข้ามาสนับสนุนพรรคนี้ นะครับแล้วไม่ได้สนับสนุนอีกพรรคหนึ่งเสร็จแล้วปรากฏว่าไอ้พรรคที่ไม่ได้สนับสนุนขึ้นมาเป็นรัฐบาลนะครับเขาก็เดือดร้อนนะครับก็มาเล่นงานเขานะครับจริงๆแล้วผมคิดว่าในหลักการแล้วเนี่ยหน้าที่จะเปิดเผยเพราะว่าเมื่อเปิดเผยมาแล้วเนี่ยประชาชนจะได้จับตาดูพรรคการเมืองว่าเขาสนับสนุนคุณนะและคุณอยู่ในกติกาหรือเปล่าจะไปสนับสนุนหรือทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อนายทุนหรือเปล่าเพราะขณะนี้ปัญหาของบ้านเมืองและขณะนี้ก็คือว่ากลัวว่าอำนาจหรืออิทธิพล
ครับ ครับ
จากผู้สนับสนุนนอกพรรคจะเข้ามาวางกำหนดหรือกรอบนโยบายหรือการทำงานของพรรคการเมืองก็กลายเป็นว่าพรรคการเมืองเนี่ยไม่ได้ทำงานให้ประชาชนอย่างแท้จริง
ตกลงชาติพัฒนาเห็นด้วยกับการเปิดเผยตรงนี้นะครับ
ผมอยากให้เปิดเผยเลยครับ
อยากให้เปิดเผยให้ชัดเจนเลยนะครับครับประชาธิปัตย์ว่าไงครับ
ครับให้ชัดเจนเลยครับ
ครับผมเห็นด้วยครับควรจะเปิดเผย นะฮะว่าใครมาช่วยเท่าไหร่และเขาเนี่ยสามารถไปหักภาษีได้เลย นะครับไปหักในเรื่องของภาษี
ครับ แล้วถ้าเกิดเอกชนรายนั้นช่วยหมดนะครับช่วยทั้งประชาธิปัตย์ช่วยทั้งความหวังใหม่และช่วยทั้งชาติพัฒนา
ก็เป็นเรื่องของเขานะครับก็เป็นเรื่องของเขาเขาตัดสินใจเอาเอง
ให้เขาตัดสินใจเองนะครับ ครับ
และประการที่สองนะครับผมอยากให้รัฐเนี่ย มีส่วนนะฮะอุดหนุนพรรคการเมืองด้วย เพื่อที่จะได้ไม่ให้พรรคการเมืองเนี่ยต้องดิ้นรน นะฮะไปหาเงินมาเลือกตั้ง นะครับ
ครับ
มากจนเกินไป นะจะช่วยเล็กช่วยน้อยเช่นการ ส่งไปรษณีย์ค่าน้ำค่าไฟอะไรให้กับการบริหารของพรรคก็ยังดี
ครับ
นะครับก็ยังดีเพราะฉะนั้นสองประเด็นเนี่ยผมเห็นด้วยนะครับว่าควรจะต้องทำอะไรให้เปิดเผย
ถ้าเปิดเผยก็พรรคการเมืองก็รับเงินจากต่างชาติไม่ได้ด้วยอันนั้นเห็นด้วย
อ๋ออันนั้นเป็น กฎหมายเลยครับรับไม่ได้จากต่างชาตินะครับ
ครับ ยิ่งชัดเจนขึ้นใช่ไหมครับเพราะเปิดเผยนี่จะได้ชัดเจนไปเลยว่ารับเงินจากต่างชาติไม่ได้เห็น
ชัดเจนขึ้นครับ ครับ ครับ ครับ
ความหวังใหม่จะเห็นว่าอย่างไรครับตรงนี้
เราพูดกันเราพูดได้ แต่ทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ ทางปฏิบัติเนี่ยผมก็คิดว่า
ท่านคิดว่าไม่มีใครเอาที่พูดไปเนี่ยพูดไปอย่างนั้นเองนะครับ
ฮะ มันพูดไปงั้นเองแหละครับมันทางปฏิบัติมันทำยาก แต่ว่าเราอยากจะเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ทางปฏิบัติเราพูดกันซะก่อนว่าทางปฏิบัติ
ใช่ครับ
มันทำยากนะครับ
คือเวลาหาเสียงก็พูดไปแต่พอเวลาปฏิบัติจริงเนี่ย
ครับ ปฏิบัติจริงมัน
กลัวว่าจะไม่เอาจริงใช่ไหมครับ
ไม่ได้ ปฏิบัติอย่างนั้น
ครับ
นะครับ
จะว่าไงครับ
ผมคิดว่าผมยังมีความหวังนะครับ คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยนะฮะถ้าเขาเล็งเห็นอย่างนี้นะครับผมว่ายังมีความหวัง นะเพราะว่าการเมืองบ้านเราเนี่ยต้องรีบแก้ไขในสิ่งต่างๆหลายเรื่องนะครับ
ครับ
ไม่งั้นการเมืองจะลงไปสู่หุบเหวแน่นะครับ
แต่ท่านเลขาเสนาะบอกว่าพูดไปอย่างนั้นนะครับพูดได้แต่พอเราทำจริงก็ไม่เอาเหมือนกันนะครับ
ก็อยากให้เป็นจริงนะครับอยากให้เป็นจริง
ตกลงยืนยันว่าอยากให้เป็นจริงนะครับ
ครับครับแน่นอนครับ
ผมคิดว่าที่ท่านเสนาะให้ความคิดเห็นอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวในมุมมองของท่านนะครับแต่ว่าในความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมคิดว่าทำได้นะครับและคิดว่าพรรคการเมืองทุกพรรคควรจะทำนะครับไม่ใช่ว่าอย่างทุกวันเนี่ยหลายคนกลัวกันเหลือเกิน ว่าพรรคการเมืองอาจจะเป็นตัวแทนนะครับเป็นนักแสดงให้กับบริษัทใหญ่ๆนะครับไม่ใช่เป็น พรรคการเมืองที่ทำงานเพื่อประชาชน
ครับ
นะครับฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการเปิดเผยเนี่ยผมคิดว่าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นมาก
ตกลงเอาจริงนะครับชาติพัฒนาตรงนี้ครับ
เอาจริงนะครับคือว่าถ้าเกิดอย่างที่ท่านพลตรีสนั่นพูดว่า <laughs> ในการปฏิรูปการเมืองจะมีการดำเนินการให้เกิดการปฏิบัติในเรื่องนี้อย่างจริงจังเนี่ย
ครับ
ผมว่าจะมีส่วนในการที่จะพัฒนาระบบการเมืองของเราเนี่ยให้สะอาดมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ
ก็ผมก็เห็นด้วยกับคุณสุวัจน์นะฮะอยากจะให้เปิดเผย แต่ว่าเราพูดกันแต่ทางปฏิบัติเนี่ยมันทำให้เป็นรูปธรรมเนี่ยมันทำยากนะครับในทางปฏิบัตินะครับ
อืม อืมครับ ครับ
ผมก็อาศัยว่าผมก็อยู่ใน โลกนี้มานานนะครับเกิดมามีชีวิตเนี่ย
ครับ
ผมเห็นพูดกันแล้วมันก็ทำไม่ได้นะครับแต่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะฮะเราก็อยากนะครับแต่ว่า
ครับ อืม
เราอยากเนี่ยต้องอยากในสิ่งที่เราทำได้ด้วย
อืม
แล้วก็ที่มันมองดูแล้วมันจะทำกันได้นะครับ
ครับ
เราเขียนกฎหมายไว้กี่ฉบับเยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็มาเขียนกันซ้ำๆซากๆแต่ทางปฏิบัติให้เกิดเป็นรูปธรรมนั้นนะ เรียนหลายฉบับนะครับเป็นหมันอยู่
อย่างที่ท่านเลขาเสนาะพูดนะครับ ผมว่า เรายังมีหวังนะครับ
ครับ
อย่าเพิ่งท้อแท้ใจไม่สำเร็จในรุ่นเรานะรุ่นหลังก็คงจะต้องสำเร็จนะครับ
อืม
เพราะไม่งั้นแล้วก็ธุรกิจการเมืองจะเข้ามาแทรกแซง ในพรรคการเมืองเนี่ย
ครับ
มาก
ครับ
และอันตรายจะเกิดกับชาติบ้านเมืองนะครับ